พระชมยงองค์อภัยมณีนาถ เพลินประภาสพิสดู หมู่มัด ชา เหล่าชะลามล้วนชะลาม ตามกันมา คอยเคลื่อนคราคลายคลายในสาย ชน
พระอภัยมณี นั้นมีศิลปะวิทยา มุ่งใฝ่หา ภาคเพียรเล่าเรียนเพลงปี ไม่พึงใจ บิดา ในธานี มโหรีมโหระทึก พ่อนึกชัง จำจากไกล พระอภัยจำจากเวียงวัง ไม่ห่วงหลัง ไม่ห่วงหน้าต้องลาไปไกล มันปีครั้ง อยากฟังก็ลงไหล จึงโดนยักษ์ใหญ่ ลักไป ในถ้ำอยู่หลายปี ต้องสงสารนี้ยักษ์มารกับลูกน้อย สินสมุทร นา ละห้อง ลอยตามกันที
ประวัติผู้แต่งพระอภัยมณี
ไม่มีที่ใดบันทึกไว้ชัดเจนว่า สุนทรภู่เริ่มแต่งเรื่องพระอภัยมณีขึ้นตั้งแต่เมื่อใด แต่จากการพิเคราะห์สำนวนกลอน และการกล่าวอ้างถึงในผลงานชิ้นอื่นๆของสุนทรภู่ นักวิชาการคาดว่าสุนทรภู่น่าจะเริ่มแต่งเรื่องพระอภัยมณีตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่สอง เมื่อคราวต้องโทษติดคุก คาดว่าประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบหก โดยค่อยแต่งทีละเล่มสองเล่มเรื่อยไป และยังแต่งๆหยุดๆเป็นหลายครั้ง ในตอนแรกเขียนจบไว้ที่ สี่สิบเก้า เล่มสมุดไทย แต่กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงมีรับสั่งให้แต่งต่อ ในที่สุดจึงได้ความยาวถึง หกสิบสี่ เล่มสมุดไทย ทว่านักวรรณคดีบางท่านเสนอความเห็นว่าในเล่มหลังๆอาจไม่ใช่สำนวนของสุนทรภู่เพียงผู้เดียว คาดว่าสุนทรภู่หยุดแต่งเรื่องพระอภัยมณีประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบแปด หลังการสิ้นพระชนม์ของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ ใช้เวลาในการประพันธ์ทั้งสิ้นมากกว่า ยี่สิบ ปี
พระอภัยมณีมีเรื่องราวอยู่ว่า
ท้าวสุทัศน์และนางประทุมเกสรผู้ปกครองกรุงรัตนา มีโอรสด้วยกันสองพระองค์คือ พระอภัยมณีและศรีสุวรรณ วันหนึ่ง ท้าวสุทัศน์ให้พระอภัยมณีและศรีสุวรรณออกเดินทางไปหาอาจารย์เพื่อเรียนวิชานำกลับมาปกครองบ้านเมือง พระอภัยมณีสนใจเรื่องวิชาการเป่าปี่ ส่วนศรีสุวรรณสนใจวิชาตีกระบอง จึงแยกย้ายกันไปเรียนเป็นเวลาเจ็ดเดือนก็สำเร็จวิชา จึงลาอาจารย์เดินทางกลับกรุงรัตนา เมื่อเดินทางมาถึงก็เข้าเฝ้าท้าวสุทัศน์และนางประทุมเกสร รายงานเรื่องที่ได้ศึกษามา เมื่อท้าวสุทัศน์ฟังเสร็จก็เกิดอาการไม่พอใจ จึงไล่ทั้งสองออกจากวัง และได้มาพบกับพราหมณ์ทั้งสาม คือ สานนท์ วิเชียร และโมลา จึงทักทายกันจนรู้ว่าสองพี่น้องเป็นลูกของกษัตริย์ที่ถูกไล่ออกจากวัง เพราะเรียนวิชาเป่าปี่และตีกระบอง สามพราหมณ์เกิดอยากจะฟังวิชาเป่าปี่ของพระอภัยมณี พระอภัยมณีก็ไม่ขัด หยิบปี่ขึ้นมาเป่าให้ฟัง ไม่นานทุกคนก็หลับไป แต่ทว่าเสียงปี่ของพระอภัยมณีดังจนไปเข้าหูของนางผีเสื้อสมุทร ทำให้นางตามเสียงมาจนเจอพระอภัยมณี เมื่อได้เห็นก็อยากได้มาเป็นคู่ครอง ไม่รอช้าก็คว้าพระอภัยมณีมาอยู่ในอุ้งมือ เมื่อถึงถ้ำนางผีเสื้อสมุทรรีบแปลงกายเป็นสาวสวย เมื่อ เพื่อรอพระอภัยมณีฟื้นขึ้นมา เมื่อพระอภัยมณีฟื้นขึ้นมาก็รู้ว่าหญิงสาวตรงหน้าเป็นนางผีเสื้อสมุทรแปลงกายมา แต่สุดท้ายก็ต้องยอมเพราะไม่มีทางหนี ทางด้านศรีสุวรรณตื่นมาไม่เจอพระอภัยมณีก็รีบเดินทางออกตามหา จนมาถึงเมืองรมจักรที่มีท้าวทศวงศ์เป็นผู้ปกครอง และมีลูกสาวคือนางแก้วเกษรา ศรีสุวรรณได้พบกับนางแก้วเกษราจนตกหลุมรักกันในที่สุด แต่ไม่ทันไรท้าวทศวงศ์ได้รับข่าวใหญ่ว่าท้าวอุเทนจะทำศึกแย่งนางแก้วเกษรา ทัพของ ทัพของท้าวอุเทนตีทัพของท้าวทศวงศ์จนแพ้ไป และขอให้ส่งตัวนางแก้วเกษรามาให้ตนจึงจะถอยทัพ ทางด้านนางแก้วเกษราส่งพระพี่เลี้ยงไปบอกศรีสุวรรณว่าจะทำอย่างไรดี ศรีสุวรรณจึงตอบรับที่จะทำศึกครั้งนี้เอง จนสุดท้ายก็เอาชนะทัพของท้าวอุเทนจนได้ ศรีสุวรรณได้มาอยู่บนมณเฑียรแต่ก็รู้สึกไม่มีความสุข เพราะไม่ได้เจอกับนางเกษรา ท้าวทศวงศ์เห็นว่าทั้งสองรักกันจริงๆ จึงไม่ขัดขวาง และให้ทั้งสองได้อยู่ด้วยกัน ส่วนพระอภัยมณีที่ถูกนางผีเสื้อสมุทรขังไว้ในถ้ำก็มีลูกด้วยกันชื่อสินสมุทร วันหนึ่ง นางผีเสื้อสมุทรออกไปหาอาหาร สินสมุทรออกไปวิ่งเล่นแล้วเห็นแผ่นหินจึงผลักออก และได้เจอกับเงือกเฒ่า ด้วยความสงสัยจึงจับเงือกเฒ่ากลับไปให้พระอภัยมณีดู เมื่อพระอภัยมณีเห็นแล้ว พระอภัยมณีจึงเล่าความจริงให้สินสมุทรฟังว่านางผีเสื้อสมุทรจริงๆแล้วเป็นยักษ์ และทั้งคู่ก็คิดที่จะหนี ตกดึกคืนนั้นนางผีเสื้อสมุทรฝันร้ายจึงเล่าให้พระอภัยมณีฟัง พระอภัยมณีเลยคิดอุบายหลอกนางผีเสื้อสมุทร พระอภัยมณีและสินสมุทรจึงเดินทางหนีไปที่เกาะแก้วพิสดารกับพวกเงือก นางผีเสื้อสมุทรก็ตามมาถึง พยายามเกลี้ยกล่อมพระอภัยมณีให้กลับไปด้วย พระโยคีจึงเสกคาถาทำให้นางผีเสื้อสมุทรกลัวและหนีไป หลังจากนั้นพระอภัยมณีก็ได้นางเงือกมาเป็นเมีย จากนั้นไม่นานก็ได้มีเรือของนางสุวรรณมาลีมาที่เกาะแก้วพิสดาร เมื่อพระอภัยมณีได้เจอกับนางสุวรรณมาลีก็เกิดตกหลุมรัก และด้วยความที่อยู่ใกล้ชิดกันทำให้นางสุวรรณมาลีก็มีใจให้พระอภัยมณีเช่นกัน เรือของท้าวศิลราชเดินทางมาถึงกลางทะเลแต่ก็พบกับความผิดปกติ ผีพายลูกสมุนของนางผีเสื้อสมุทรตรงเข้ามาจะล่มเรือ แต่ด้วยเวทมนต์คาถาของพระโยคีทำให้นางผีเสื้อสมุทรและผีพายเข้ามาทำอันตรายไม่ได้ วันต่อมานางผีเสื้อสมุทรก็ตามเรือมาทันและคว้าหางเรือได้ ทำให้เรือพลิกคว่ำผู้คนในเรือล้มตาย ส่วนนางสุวรรณมาลี ส่วนพระอภัยมณีก็มาที่เกาะ นางผีเสื้อสมุทรก็ตามมาทัน จนทำให้พระอภัยมณีทนไม่ไหว ต้องใช้เสียงปี่ฆ่านางผีเสื้อสมุทร ทางด้านสินสมุทรกับนางสุวรรณมาลีได้พบกับโจรสุหรั่ง โจรสุหรั่งหวังจะเอานางสุวรรณมาลีมาเป็นเมียจึงลับขึ้นเรือมา และวางแผนให้สินสมุทรดื่มเหล้าจนหมดสติ พอสินสมุทรรู้เรื่องทั้งหมด ก็ไล่ฆ่าคนบนเรือและฆ่าโจรสุหรั่งจนตาย และสินสมุทรมุ่งหน้าไปยังเมืองโรมจักรที่ศรีสุวรรณปกครองอยู่ สินสมุทรและศรีสุวรรณได้สู้รบกัน จนได้ถามไถ่กันก็รู้ว่าเป็นลูกของพระอภัยมณี และทั้งสองก็ออกตามหาพระอภัยมณี ทางด้านของอุสเรนก็ออกตามหานางสุวรรณมาลี ระหว่างเดินทางก็ไปเจอเข้ากับพระอภัยมณีที่อยู่ที่เกาะ และรับพระอภัยมณีขึ้นมาบนเรือด้วย และทั้งทางด้านเรือของสินสมุทรและศรีสุวรรณก็ได้พบกับเรืออุสเรนและพระอภัยมณี และทั้งสองก็ได้คุยกันเพราะไม่ยอมยกนางสุวรรณมาลีให้อุสเรน ถ้าหากอุสเรนแค้น สินสมุทรก็พร้อมที่จะรบและฆ่าเพื่อชิงนางสุวรรณมาลี สินสมุทรรบกับอุสเรน ทั้งสองฝ่ายสู้รบกัน สินสมุทรจับอุสเรนได้ พระอภัยมณีขอให้ปล่อยอุสเรนเท่ากับได้ทดแทนบุญคุณที่อาศัยเรืออุสเรนมา อุสเรนแค้นมาก จะกลับมาล้างแค้นที่เมืองผลึก เรือของอุสเรนเข้าประชิดตามติดและยิงถล่มใส่เรือของฝ่ายสินสมุทร กระสุนพุ่งเข้าใส่อุสเรน อุสเรนทรมานเพราะความเจ็บปวด ต่อมานางเงือกคลอดลูก พระโยคีได้ตั้งชื่อว่าสุดสาคร สุดสาครเดินทางมายังเกาะแห่งหนึ่ง ได้เจอกับชีเปลือยเข้า สุดสาครหลงเชื่อกลอุบายของชีเปลือย ทำให้ถูกหลอกเอาไม้เท้าวิเศษและม้านิลมังกรไป สุดสาครตามมาเอาไม้เท้าและม้านิลมังกรที่เมืองการะเวก ทำให้ได้พบกับสมเด็จพระสุริโยไทย ท่านอยากได้สุดสาครเป็นลูก แต่สุดสาครนั้นยังต้องตามหาบิดาก่อน ถ้าพบบิดาแล้วจะกลับมารับใช้ ความรักของนางระเวงที่มีต่อพ่อและพี่ชาย เมื่ออุสเรนถูกฝ่ายพระอภัยมณีฆ่าแล้ว นางระเวงก็ปกครองบ้านเมืองและคิดมาตีเมืองผลึก สุดสาครเดินทางมาถึงเมืองผลึก ได้พบกับสินสมุทรผู้ที่เป็นพี่ชาย จากนั้นก็ออกรบ หลังจากจบศึกพระอภัยมณีได้มอบรางวัลแก่ทหารที่มีความจงรักภักดีและเสียสละปกป้องบ้านเมือง ความรักของสุดสาครที่ต้องจากพ่ออีกครั้งเพื่อไปเมืองการะเวก หลังจากที่ตีเมืองลังกาแตก แต่ทหารเมืองลังกาก็ยังสู้ไม่ถอย พระอภัยมณีกลัวที่จะสูญเสียทหารไปมากกว่านี้ จึงเป่าปี่ให้ทหารทั้งสองฝ่ายหลับไหล เหลือแต่นางละเวงคนเดียวที่ไม่หลับ นางละเวงออกมาลอบฆ่าพระอภัยมณีจึงเกิดการต่อสู้ พระอภัยมณีได้เห็นหน้านางละเวงก็หลงใหลในตัวนาง และอยากปองดอง แต่นางละเวงไม่เชื่อพระอภัยมณีและหนีเข้าไปในป่า นางละเวงวัณฬาถามยุพาผกาและสุราลีวัลลูกสาวทั้งสองว่าทำไมป่านี้ถึงเงียบจัง ทั้งสองตอบว่าป่านี้ชื่อว่าป่ากาลวัน ในป่านี้มีสัตว์ร้ายมีชื่อว่าย่องตอด ทางด้านของอีเรนที่มีความสามารถในการใช้ขวานเป็นอาวุธคู่กาย มีลูกสาวชื่อว่านางรัมภาสรี ทางด้านนางละเวงวัณฬาได้อ่านสารรักของพระอภัยมณี จบลงด้วยความซาบซึ้ง บาทหลวงเห็นท่าไม่ดีจึงพูดว่า อย่าได้หลงใหลจนลืมเรื่องที่ต้องฆ่าพระอภัยมณี ยุพาผกาตอบว่าเรื่องฆ่าพระอภัยมณีเราจะจัดการเอง ยุพาผกาและสุราลีวันเข้าเฝ้าพระอภัยมณี นางยุพาผกาได้นำจดหมายที่ห่อด้วยเสน่ห์ยาแฝดให้พระอภัยมณี เมื่อพระอภัยมณีหยิบจดหมายก็โดนมนต์เสน่ห์ เมื่อหนีทัพมายังกรุงลังกาแล้ว นางละเวงวัณฬาได้อ้อนวอนให้พระอภัยมณีเป็นราชาปกครองลังกา ทั้งมอบตราราหูให้ ใครขัดขืนก็ให้ฆ่าทั้งหมด พระอภัยมณีได้พิชิตกรุงลังกาและได้นางละ และได้นางละเวงวัณฬารวมไปถึงอำนาจวาสนาดวงตาราหู ศรีสุวรรณกับสินสมุทรได้อาสาเข้าไปตามพระอภัยมณีแต่ถูกมนต์เสน่ห์ของนางยุพาภกากับนางรัมภาสลีเข้า จากนั้นนางสุวรรณมาลีจึงเขียนสาร แล้วให้คนนำไปส่งให้พระอภัยมณี ศรีสุวรรณและสินสมุทรก็ส่งสารกลับมาให้นางสุวรรณมาลี พอนางได้อ่านก็รู้สึกโกรธแค้นจึงยกทัพไปตีเมืองลังกา แต่สุดสาครมาห้ามไว้ก่อน นางยุพกากับนางสุราลีวันได้เข้ามาเป่ามนต์ทำให้กองทัพของนางสุวรรณมาลีหลับไหล และลักพาตัวสินสมุทรกับสุดสาครกลับไปเมืองกรุงลังกา จึงเกิดการรบขึ้นมา การรบก็ไม่มีทีท่าว่าจะจบลง จนกระทั่งพระโยคีเหาะมาจากเกาะแก้วพิสดาร เมื่อทั้งสองได้ฟังคำเทศน์จากพระโยคีจบ ก็ยกมือสาธุและให้อภัยกัน พระอภัยมณีที่อยู่ในเมืองลังกากับนางละเวงวัณฬาได้สักพัก ก็คิดว่าสมควรถึงเวลากลับเมืองได้แล้ว แต่ก่อนกลับนางละเวงวัณฬาก็ได้พาชมเพชรนิลจินดาก่อน ซึ่งก็เกิดเรื่องโดยนางสาวคนได้แอบลอบเข้าไปเอาโคตรเพชรออกไป จึงทำให้พระสุธาพิโรธ เพชรพลอยจะหมดสิ้นในเมืองลังกา แล้วนางสาวคนก็ขอตัวกลับบ้านเมืองก่อน จากนั้นนำไปให้บิดาที่นำไปฝังในเขาแล้วตั้งชื่อว่า เขานวรัตน์ หลังจากที่พระอภัยมณีกลับเมืองรัตนา ก็ได้ถามไถ่ให้ศรีสุวรรณจัดงานแต่งระหว่างสินสมุทรและอรุณรัศมี และระหว่างสุดสาครกับนางสาวคน แม้คู่ของสินสมุทรกับนางอรุณรัศมีตอนแรกจะไม่ราบรื่น แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยดี ในขณะที่นางสาวคนได้หนีงานแต่งปลอมเป็นฤาษีชื่ออัคนีท่องสมุทร ก่อนจะไปหยุดที่เมืองวาฮูโลมเกิดการปะทะต่อสู้ แต่สุดท้ายนางสาวคนก็ชนะ ทางด้านสุดสาครก็ขี่ม้านิลมังกรข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาง้อนางสาวคนจนใจอ่อนยอมคืนดี ในขณะที่นางสาวคนได้หนีงานแต่งปลอมเป็นฤาษีชื่ออัคนีท่องสมุทรก่อนจะไปหยุดที่เมืองวาฮูโลมเกิดการปะทะต่อสู้ แต่สุดท้ายนางสาวคนก็ชนะ ทางด้านสุดสาครก็ขี่ม้านิลมังกรข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาง้อนางสาวคนจนใจอ่อนยอมคืนดี มังคลาได้ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องที่จะชิงเอาโคตรเพชรกลับมา แต่หัสกันคัดค้านเลยอาสาที่จะไปชิงเอาโคตรเพชรเอง ส่วนกรุงการเวกเตรียมตัวทำศึกสงคราม พอกองทัพเรือของหัสกันมาถึง เมืองการเวกก็ได้รับความเสียหายกันทั้งสองฝ่าย ท้ายที่สุดฝั่งหัสกันก็ได้ชิงโคตรเพชรไป ส่วนเมืองการเวกก็เล่าเรื่องเหตุร้ายให้หัสชัยและพระชนนีฟัง ที่ต้นเหตุเกิดจากโคตรเพชรที่สาวคนได้มา ฝ่ายสุวรรณมาลีไม่เห็นพระอภัยกลับมาสักที จึงเขียนสารไปต่อว่านางละเวงวัณลา แต่ถูกเจ้ามังคลาได้ฟังสารก่อน ทำให้สร้อยสุวรรณและจันสุดาถูกวายุพัดและหัสกันจับเอาไปเป็นตัวประกัน ส่วนหัสชัยเมื่อได้ทราบข่าวว่าสร้อยสุวรรณกับจันสุดาถูกจับตัวไป ก็ขอรับอาสาไปล้างแค้น สุดท้าย สุดท้ายยุทธนาวีฝ่ายการเวกได้รับชัยชนะ สุดสาครจึงขออาสาว่าพรุ่งนี้จะไปพบมังคลา ขอให้ส่งคืนน้องสาวทั้งสอง ถ้าขัดขืนคงต้องเกิดศึก มีหนังสือด่วนมาถึงพระอภัยมณีและศรีสุวรรณ ในสารแจ้งว่าเสียท่าข้าศึก และสุวรรณมาลี สร้อยสุวรรณและจันสุดาถูกจับตัวไป พระอภัยมณีและศรีสุวรรณจึงรีบแต่งตั้งให้สินสมุทรกับอรุณรัศมีปกครองกรุงรัตนา สืบราชวงศ์ต่อไป ในระหว่างที่จะต้องทำศึก และเมื่อถึงกรุงลังกาจึงปรึกษากันถึงแผนการรบครั้งนี้ พระอภัยมณีมีความเห็นว่าให้มีหนังสือไปเจรจาก่อน เมื่อพระมังคลาได้อ่านจึงคิดตัดสินใจจะสู้กับกองทัพของพระอภัยมณีและศรีสุวรรณ กองทัพของพระอภัยมณีและศรีสุวรรณก็เป็นฝ่ายชนะ และสามารถยึดกรุงลังกาได้ เมื่อสถานการณ์สงบลง หัสชัยได้ขอสร้อยสุวรรณและจันสุดามาเป็นภรรยา ศรีสุวรรณจึงขอตัวกลับไปยังกรุงรัตนา ส่วนนางมัจฉาแม่ของสุดสาครก็รักษาศีลและฟังเทศน์อยู่เสมอ หวังให้บุญกุศลจะทำให้ชาติหน้าไม่ต้องอาภัพเช่นนี้ ทำให้พระอินทร์ช่วยตัดหางออกแล้วแปลงร่างให้นางมัจฉามีรูปร่างเหมือนมนุษย์ ครบ สามสิบสอง และสถาปนานางมัจฉาผู้เป็นแม่บังเกิดเกล้า และสถาปนานางมัจฉาผู้เป็นแม่บังเกิดเกล้าขึ้นเป็นเจ้าในพระนามว่า พระชนนีจันทวดี พระพันปีหลวง